สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมก็เป็น3เคล็ดลับนะครับ ในการวางยากันยุงนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่วางนะครับเขาจะให้มานะครับ อยู่ในลักษณะนะครับแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเขาทำมาหลายแฉกนะครับเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ถ้า ยากันยุงนะครับของเรานะครับ แกะออกมาได้นะครับ ปกตินะครับไม่หักนะครับ แบบนี้เราก็สามารถ วางไว้นะครับ เข้า รูนะครับ แบบนี้ได้นะครับ แบบที่สองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาแล้วมันหักแบบนี้นะครับ เราจะวางยังไงนะครับ นี่นะครับ วางแบบนี้นะครับ เราก็วางไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ นำ ตัวนี้นะครับ มาเข้าร่องนะครับ จะมีร่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เหน็บเข้าไปในร่องนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะวางนะครับ แล้วก็ จุดไฟได้นะครับ ไม่ติดพื้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันหักนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าหักอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเหน็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเหน็บลงไปเลยนะครับ นี่เหน็บอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะ จุดนะครับยากันยุงนะครับ ได้ปกตินะครับ เหลือชิ้นขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เราจะเหน็บตรงนี้นะครับ หรือจะเหน็บ ตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ การวางยากันยุงง่าย ๆนะครับ ที่หลายๆคนนะครับ อาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ว่าเขามีวิธีวางได้หลายแบบนะครับ ในเมื่อยากันยุงของเราหักนะครับ เขาทำมานะครับ ให้เราวางนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ ไม่เคยรู้เทคนิคนี้มาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ให้ ผมได้เข้าไปอ่านด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ